ในการขึ้นฝึกปฏิบัติงานดูแลผู้ป่วยจิตเวชนั้น ก่อนที่เราจะขึ้นฝึกปฏิบัติจริง มีสิ่งสำคัญที่เราต้องแม่นยำ นั่นคือ การประเมินสภาพจิต หรือ MSE ข้อมูลที่ได้จะนำมาซึ่งการวางแผนดูแลผู้ป่วย ลองคิดดูนะคะ ถ้านักศึกษาพยาบาลต้องประเมินผู้ป่วยจิตเวชแต่พลาดข้อมูลสำคัญไป จะเกิดอะไรขึ้น คำถามที่ถูกต้องจะช่วยให้เรารู้ภาวะของผู้ป่วยได้อย่างแม่นยำ แต่ถ้าถามผิดหรือสังเกตไม่ดี อาจทำให้เราพลาดสัญญาณสำคัญไปได้ การบันทึกผลการตรวจสภาพจิต ควรบรรยายรายละเอียดสิ่งที่ตรวจพบ ให้ชัดเจนตามหัวข้อของการประเมิน โดยบันทึกทั้งลักษณะที่เป็นปกติ และไม่ปกติของผู้ป่วย เพื่อสามารถนำมาแปลผลได้ถูกต้อง และใช้ประโยชน์ในด้าน การติดตามการเปลี่ยนแปลงของอาการ หัวข้อหลักในการตรวจสภาพจิตมีดังต่อไปนี้ วันนี้เราจะมาทบทวนเนื้อหาการตรวจสภาพจิต หรือ MSE โดยผ่านบทละครนักศึกษาพยาบาล เพื่อให้พร้อมก่อนขึ้นฝึกจริง มาเริ่มกันเลยค่ะ
하지 마看着我，又想不要再闪动，心动却有点疑惑，究竟爱要怎么做才能把你的心给解锁？思念一起
มายพรุ่งนี้เราต้องไปฝึกปฏิบัติที่หอ ผู้ป่วยจิตเวชแล้วตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลย แต่ก็แอบกังวลนะ กลัวจะตรวจสภาพจิตผิดพลาด
งั้นเรามาทบทวนกันก่อนดีกว่า เอาให้แม่น เรามาเริ่มจากลักษณะทั่วไป หรือ general appearance กันก่อน
โอเค โอเค ข้อนี้เราต้องสังเกตลักษณะภายนอกโดยทั่วไป ท่าทีของผู้ป่วยที่มีต่อนักศึกษา และพฤติกรรม โดยบันทึกการเคลื่อนไหวของผู้ป่วยว่า เป็นปกติหรือไม่ ใช่ไหม
ใช่ สมมติว่าผู้ป่วยแต่งตัวมอมแมม ผมเผ้ายุ่งเหยิง เราจะบันทึกว่า
เช่น ผู้ป่วยชายไทยวัยผู้ใหญ่ รูปร่างผอม ลักษณะภายนอกไม่เรียบร้อย แต่งตัวมอมแมม ผมเผ้ายุ่งเหยิง ขาดการดูแลตนเอง ใช่ไหม
ใช่เลย แล้วถ้าผู้ป่วยมีท่าทีระแวงมองซ้ายขวาบ่อยๆ เราจะบันทึกว่า
ท่าทีหวาดระแวง มีพฤติกรรมมองซ้ายขวาบ่อยๆ แต่ยังให้ความร่วมมือในการสนทนา อันนี้อาจเชื่อมโยงกับความคิดหลงผิด หรือ delusion ได้ด้วยเนอะ
ใช่ เก่งมาก เราจะยกตัวอย่างการบันทึกอีกนะ เช่น ผู้ป่วยชายไทยวัยผู้ใหญ่ตอนต้น ผอม เสื้อผ้าขาด มีกลิ่นสุราและกลิ่นบุหรี่ นั่งก้มหน้า หลบตา ขยับตัวบ่อย ท่าทีกระสับกระส่ายระมัดระวังตัวมาก และเราไปต่อที่การพูด speech and stream of talk กัน
ข้อนี้ต้องดูอัตราการพูด จังหวะ ความดัง และความผิดปกติของการพูด ใช่ไหม
ถูกต้องสมมติว่าผู้ป่วยพูดเร็วมาก พูดแทรกตลอดเวลา เราจะบันทึกว่า
มีลักษณะพูดเร็วมาก พูดต่อเนื่องจนขัดจังหวะไม่ได้ หรือที่เรียกว่า pressure of speech
ดีมาก อันนี้อาจพบในโรคอารมณ์สองขั้ว bipolar disorder ในช่วงเมเนียได้ด้วย
เข้าใจละ แล้วถ้าผู้ป่วยพูดเบาๆ ไม่ต่อเนื่องล่ะ
อาจเป็นโรคซึมเศร้าหรือไซโคซิสก็ได้ ต้องดูองค์ประกอบอื่น ๆ ด้วย
โอเค ต่อต่อเลย ด้านอารมณ์และการแสดงออก Affect and Mood
สมมุติว่าผู้ป่วยมีสีหน้าซึมเศร้าน้ำเสียงเรียบ ไม่มีการแสดงออกทางอารมณ์ เราจะบันทึกว่า
Flat Affect หรืออารมณ์แสดงออกลดลงมาก ซึ่งมักพบในโรค schizophrenia
ใช่เลย แล้วถ้าผู้ป่วยเปลี่ยนอารมณ์เร็วมาก เดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวหัวเราะ
อันนี้เรียก labile affect อารมณ์แปรปรวนง่าย ใช่ไหม
ใช่ และเราต้องประเมินความสอดคล้องของอารมณ์ affect พิจารณาจากอารมณ์ที่สังเกตได้โดย appropriate affect การแสดงออกของอารมณ์สอดคล้องกับเนื้อหาหรือความคิดในขณะนั้น inappropriate affect การแสดงออกของอารมณ์ไม่สอดคล้องกับเนื้อหาหรือความคิดในขณะนั้น
เช่น ถ้าผู้ป่วยพูดว่า รู้สึกเสียใจที่พูดจาไม่ดีกับเพื่อนร่วมงาน แต่มีสีหน้าแจ่มใส แปลผลว่าผู้ป่วย inappropriate affect ใช่ไหม
ใช่เลย ไปต่อที่กระบวนการคิด thought process กัน
สมมติว่าผู้ป่วยพูดเรื่องหนึ่ง แล้วข้ามไปอีกเรื่องหนึ่ง ยังไม่จบก็เปลี่ยนเรื่อง โดยไม่มีความเกี่ยวเนื่องกันกับเรื่องเดิม ฟังพอเข้าใจบ้าง เช่น พูดถึงอาหารแล้วกระโดดไปเรื่อง การเมืองโดยไม่เกี่ยวข้องกัน แบบนี้ล่ะ
บันทึกว่า loosening of associations อันนี้เป็นลักษณะของ schizophrenia นะ และอาจพบว่าตอบไม่ตรงคำถาม irrelevant หากเป็นมาก ๆ การวางคำในตัวประโยคเองจะสับสนไปหมด ทำให้ฟังไม่เข้าใจ ให้บันทึก incoherent speech
แล้วถ้าพูดเปลี่ยนเรื่องพูดบ่อย พูดในเรื่องหนึ่ง แล้วเปลี่ยนเป็นอีกเรื่องหนึ่ง โดยแต่ละเรื่องยังสามารถฟังเข้าใจได้ มักพบร่วมกับการพูดมากขึ้น และเร็วขึ้น แบบนี้จะแปลผลว่าอย่างไร
Flight of ideas มักจะพบในผู้ป่วย โรคอารมณ์สองขั้ว bipolar disorder ในช่วงเมเนีย
เข้าใจแล้ว ต่อต่อเลย
ต่อที่เนื้อหาการคิดหรือ content of thought ประกอบด้วยความคิดหมกมุ่น หรือ preoccupation อาการย้ำคิด หรือ obsession thought อาการกลัวหรือ phobia อาการหลอนผิด หรือ delusion
สมมติว่าผู้ป่วยหมกมุ่นกับเรื่องบางอย่างมาก สังเกตจากกลับมาพูดเรื่องนี้บ่อยมาก เช่นพูดถึงแต่เรื่องอยากกลับไปทำงาน หรือพูดถึงแต่เรื่องรู้สึกกังวลเรื่องครอบครัวล่ะ
อันนี้เรียกว่า preoccupation หรือความคิดหมกมุ่น ต้องดูว่ามีผลต่อการใช้ชีวิตหรือไม่
แล้วถ้าผู้ป่วยบอกว่า มีความคิดบางอย่าง ผุดขึ้นมาในหัวตลอดเวลา พยายามกำจัดก็ไม่หาย
อันนี้คือ obsession thought หรืออาการย้ำคิด เช่น คนที่เป็น OCD หรือ obsessive compulsive disorder
และถ้าผู้ป่วยกลัวอะไรบางอย่าง มากจนไม่กล้าทำอะไรเลย เช่นกลัวเชื้อโรค กลัวพื้นที่แคบ
อาการแบบนี้เรียกว่า phobia หรืออาการกลัวผิดปกติ ซึ่งผู้ป่วยเองก็รู้ว่ากลัวมากเกินไป แต่ควบคุมไม่ได้
แล้วภาวะหลงผิดล่ะ เราจะประเมินอย่างไรบ้าง
ถ้าเราพบว่าผู้ป่วยของเรามีความคิดหวาดระแวงว่า จะมีคนมาทำร้าย เราอาจตั้งคำถามว่าท่านมีศัตรูหรือไม่ หรือคิดว่าถูกปองร้าย หรือถูกวางแผนทำร้ายหรือไม่
ถ้าผู้ป่วยบอกว่ามี และเนื้อหาไม่สมเหตุสมผล ผู้ป่วยมีท่าทีหวาดระแวง เราก็แปลผลว่า ผู้ป่วยมีภาวะ delusion of persecution หรือหวาดระแวงว่าคนอื่นจะมาทำร้าย อันนี้พบบ่อยในโรคสคิโซฟีเนีย
แล้วถ้าผู้ป่วยคิดว่าตัวเองมีพลังวิเศษ หรือมีอำนาจพิเศษกว่าคนอื่นล่ะ
Delusion of Grandiose ใช่ไหม
ใช่เลย เก่งมาก และเราต้องประเมินร่วมกับอาการอื่น ๆ ร่วมด้วยนะ
และถ้าผู้ป่วยคิดว่าตัวเองทำบาปหนักมาก และไม่มีวันให้อภัยได้
อันนี้คือ delusion of sin and guilt พบใน major depression หรือ psychotic disorder
ถ้าผู้ป่วยไม่ดูทีวี และบอกว่าคนในทีวีกำลังพูดถึงเรื่องตนเองล่ะ
อันนี้คือ ideas of reference คิดว่าเหตุการณ์ข้างนอกหรือบุคคลอื่นมีส่วนเกี่ยวข้องกับตน พูดถึงตน
การพยาบาลเราต้องมีความสม่ำเสมอในการสนทนากับผู้ป่วยนะ เพื่อให้ผู้ป่วยไว้วางใจ เรียกชื่อผู้ป่วยให้ถูกต้อง และใช้เทคนิค ให้ความจริง หรือ Presenting Reality
และต้องให้ผู้ป่วยรับประทานยาต่อเนื่องด้วยนะ
แล้วเราต้องประเมินความคิดฆ่าตัวตาย หรือ Suicidal Idea และความคิดอยากทำร้ายผู้อื่น หรือ Hemisuicidal ด้วยใช่ไหม
ใช่เลย เราอาจตั้งคำถามเคยมีความคิดทำร้ายตัวเองหรือไม่ หากเคยมีความคิดฆ่าตัวตาย เราควรถามต่อ เช่น คิดบ่อยแค่ไหน คิดจะใช้วิธีใด เคยลงมือทำหรือไม่ เกิดอะไรขึ้นหลังจากทำ เพื่อวางแผนการพยาบาลได้อย่างทันท่วงที
เข้าใจแล้ว ต่อเลย หัวข้อประเมินต่อไป เป็นการประเมินการรับรู้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 หรือ perception ใช่ไหม
การรับรู้ perception คือความสามารถของผู้ป่วยในการรับรู้เกี่ยวกับตนเองและโลกภายนอก ผ่านทางระบบประสาทสัมผัส ทั้ง 5 ของร่างกาย ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น และสัมผัส มักพบความผิดปกติใน 2 ลักษณะได้แก่ อาการแปลสิ่งเร้าผิด illusion และประสาทสัมผัสทั้ง 5 ที่ผิดจากความเป็นจริง โดยปราศจากสิ่งเร้าหรือ hallucination
ถ้าผู้ป่วยเห็นเชือกเป็นงู เราจะแปลผลว่า ผู้ป่วยมีภาวะ Visual Illusion ใช่ไหม เพราะเชือกเป็นสิ่งเร้า ไม่ใช่ Visual Hallucination
ใช่เลย ถูกต้อง แล้วสมมติว่าผู้ป่วยบอกว่าได้ยินเสียงคนคุยกัน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ เราจะบันทึกว่า
Auditory hallucination เพราะผู้ป่วยได้ยินเสียง และในบริเวณนั้นก็ไม่มีสิ่งเร้าทางเสียงเลย มักพบในโรคจิตเภท
ถูกต้อง แล้วถ้าผู้ป่วยเห็นภาพที่ไม่มีอยู่จริงล่ะ
Visual hallucination แต่ถ้าเห็นใบไม้สั่นพลิ้วไหว บอกว่าเป็นคนกำลังกวักมือเรียกตนเองอยู่ เรียกว่า Visual Illusion ซึ่งอาจพบได้ในผู้ป่วยที่มีภาวะ delirium เราจึงต้องซักประวัติสอบถามให้ชัดเจนนะ
เก่งมาก แล้วเราอย่าลืมประเมินด้วยนะว่า เกิดอาการขึ้นตอนไหน มีผลกระทบต่อผู้ป่วยมากแค่ไหน ผู้ป่วยเชื่อหรือไม่
ใช่เลย เพื่อเราจะได้วางแผนการพยาบาลได้เหมาะสม และเราก็ใช้เทคนิคให้ความจริง Presenting Reality ด้วยนะ
ต่อเลยนะ ไปที่การรับรู้ตัวเองและสิ่งแวดล้อม cognitive function
ข้อนี้ต้องดู การรับรู้เวลา สถานที่ บุคคล และสมาธิเนอะ สมมติผู้ป่วยบอกว่าไม่รู้ว่าวันนี้วันอะไร
อาจเป็น disorientation to time ซึ่งพบบ่อยใน delirium หรือ dementia หรือผู้ป่วยที่แยกตัวเอง
ต่อไป การประเมินความจำ หรือ Memory Assessment
ข้อนี้แบ่งเป็น 3 ระยะนะ
ใช่ใช่ มีความจำในอดีต หรือ Remote Memory เช่นถามว่าผู้ป่วยเกิดที่ไหน หรือเรียนจบที่ไหนมา
ถูกต้องแล้วความจำในเรื่องปัจจุบัน recent memory เช่น เมื่อเช้าคุณกินอะไร หรือเมื่อวานคุณทำอะไรบ้าง
อันนี้สำคัญเลย เพราะช่วยคัดแยกภาวะสมองเสื่อม หรือ dementia
ใช่ และสุดท้ายความจำระยะใกล้ immediate memory ลองทำแบบทดสอบกันนะ ส้มรองเท้า แจกันไม้พูดตามสิ เราจะมาถามซ้ำอีก 5 นาทีนะ อันนี้เรียก recall memory นะ
ตกลงเลย ส้มรองเท้าแจกัน เราจะจำไว้
ต่อไปเราต้องประเมินสมาธิและความตั้งใจ concentration and attention จำได้ไหม ประเมินอย่างไร
เราจำได้นะ ประเมินสมาธิ หรือ concentration ให้ผู้ป่วยลบเลขในใจเป็นชุดต่อเนื่องไป เช่น 100 ลบออกด้วย 7 หรือ 20 ลบออกด้วย 3 ผู้ป่วยจะต้องลบเลขในใจ เป็นลำดับต่อเนื่องไปเรื่อยๆ และบอกคำตอบในการลบแต่ละครั้งให้ทราบจำนวน 5 ครั้ง
ส่วนความตั้งใจเราประเมินจากการให้ทำ Digit Span Test ใช่ไหม
ใช่เลย เรามีชุดตัวเลขให้ และให้ผู้ป่วยพูดตาม และพูดทวนถอยหลัง การแปลผลประเมินจากผู้ใหญ่ทั่วไป ที่มีสมาธิดี มักสามารถทำ Digit Forward ได้ 6-7 หลัก และ Digit Backward ได้ 3-4 หลัก
ก่อนให้ผู้ป่วยพูดตามตัวเลขและพูดทวนถอยหลัง อย่าลืมให้ผู้ป่วยทดลองทำก่อนนะคะ
โอเค ต่อไปเป็นการประเมินความคิดแบบนามธรรม หรือ Abstract Thinking นะ ทบทวนให้เราฟังหน่อยสิ
ได้เลย เราจะถามความสามารถในการบอกความเหมือนกัน similarity เช่น ส้มกับกล้วยเหมือนกันอย่างไร ถามความแตกต่าง difference เช่น เด็กกับคนแคระต่างกันอย่างไร และการบอกความหมายของคำพังเพย เช่น น้ำขึ้นให้รีบตัก หมายความว่าอย่างไร
แล้วเราแปลผลอย่างไรหรือ
เราจะแปลผลว่าผู้ป่วยตอบแบบนามธรรม หรือรูปธรรมเป็นส่วนใหญ่ เช่น นามธรรมได้ 6 ข้อ รูปธรรมได้ 3 ข้อ เราจะแปลผลว่ามีความคิดเป็นแบบนามธรรม แสดงถึงความคิดเหมาะสมตามวัย สามารถสร้างความคิดรวบยอด หรือ conceptual thinking ได้ และสามารถนำไปใช้ในการเข้าใจสิ่งต่างๆ หรือ generalization ได้
โอเค ต่อไปเป็นด้านเชาวน์ปัญญา หรือ intellectual function เราอาจจะประเมินจากการทดสอบความรู้ทั่วไป 3 ข้อ ใช่ไหม
ใช่เลย เช่นคำถาม ปัจจุบันประเทศไทยมีกี่จังหวัด ถ้าผู้ป่วยตอบถูกแค่หนึ่งข้อ อาจมีเชาวน์ปัญญาไม่เหมาะสม แต่ต้องประเมินอย่างอื่นร่วมด้วยนะ
เช่น ผู้ป่วยอาจไม่สนใจสิ่งแวดล้อม หรือมีพฤติกรรมแยกตัว ใช่ไหม
ถูกต้อง ต่อไปการตัดสินใจหรือ judgment จำได้ไหม กรณีที่เราประเมินจากให้ตัดสินใจจากสถานการณ์สมมติ หรือ test judgment เราจะใช้คำถามอะไรบ้าง
จำได้สิ มี 3 ข้อ เดี๋ยวเราทวนให้ฟัง เช่น 1. คุณจะทำอย่างไร ถ้าคุณเดินไปพบจดหมาย ที่จ่าหน้าซองครบ มีสแตมป์เรียบร้อย ตกอยู่ที่ถนน 2. คุณจะทำอย่างไร ถ้าคุณนั่งดูภาพยนตร์อยู่ในโรงภาพยนตร์ และเห็นไฟไหม้ เป็นคนแรก 3. คุณจะทำอย่างไร ถ้าออกจากบ้านและล็อกกุญแจบ้าน แล้วพบว่าลืมลูกกุญแจไว้ในบ้าน การตอบที่บ่งบอกถึงการตัดสินใจที่เหมาะสม ต้องสะท้อน ความรอบคอบ ความสงบ และการคำนึงถึงสวัสดิภาพส่วนรวม มากกว่าการตัดสินใจแบบหุนหัน หรือเห็นแก่ตัว
เราเข้าใจแล้วถ้าผู้ป่วยบอกว่า ถ้าเจอจดหมายตกพื้นจะเก็บมาอ่าน เราจะบันทึกว่าอย่างไรหรือ
Poor Insight อาจพบในผู้ป่วยโรคจิตเภทได้
ถูกต้องสุดท้ายการรู้จักตนเอง หรือ Insight จำได้ไหม เราต้องประเมินผู้ป่วยโดยใช้คำถามอย่างไร
จำได้สิ เช่นคุณป่วยเป็นอะไรมา มีวิธีการดูแลตนเองอย่างไร
แล้วการแปลผลละ่ะ เรามาทบทวนกัน ไมล์ลองถามมาสิ
ถ้าผู้ป่วยยอมรับว่า ตนเองป่วยและต้องการรักษา แปลผลว่าอย่างไร
True Insight ซึ่งหมายถึงผู้ป่วยตระหนักและพร้อมแก้ไข
เก่งมาก แล้วถ้าผู้ป่วยปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้ป่วยล่ะ
Poor Insight พบใน psychotic disorders
เย่ เข้าใจขึ้นเยอะเลย
เรามีแบบตัวอย่างให้ไมค์ได้แปลผลด้วยนะ เราสมมติมาเอง เราเขียนมาเฉพาะที่ผิดปกติไมค์ลองแปลผลดูตามนี้เลยผู้ป่วยเป็น bipolar disorder
바보야 오늘은 안 된다고 말하 어느 날 그는 내게 또 꼭 기회를
เราสรุปผลการตรวจสภาพจิต หรือ MSE ของผู้ป่วยได้ดังนี้นะ
많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지마. 看着我，要想不要再闪动，心动却有点疑惑，究竟爱要怎么
ดีมาก พรุ่งนี้เราต้องมั่นใจนะ ว่าจะทำได้
พลอย ลืมอะไรไปหรือเปล่า ยังไม่ถามสามคำที่ให้เราจำเลย ส้มรองเท้าแจกัน เราตอบถูกไหม ใช่ใช่ เราลืมไปเลย ถูกต้องแล้วจ้า เวลาไปตรวจสภาพจิตกับผู้ป่วยอย่าลืมนะ ไม่ลืมแน่นอน สู้ๆ แล้วเจอกันจ้า จบไปแล้วสำหรับการทบทวนเนื้อหาการตรวจสภาพจิต พอจำเนื้อหากันได้บ้างไหม เรามาลองตอบคำถามท้ายบทกันนะคะ ผู้ป่วยจิตเภทอายุ 44 ปี ในหอผู้ป่วยกำลังถูกพยาบาลประเมินอาการทางจิต โดยผู้ป่วยยืนยันว่าเธอได้แต่งงานแล้วกับดาราเกาหลีคนหนึ่ง ผู้ป่วยมีความผิดปกติทางจิตด้านใด เฉลยคำตอบคือข้อ D ความผิดปกติด้านเนื้อหาความคิด ผู้ป่วยมีภาวะหลงผิดว่าคนอื่นมาหลงรักตนเอง Erotomanic Delusions พยาบาลต้องการประเมินการตัดสินใจของผู้ป่วย เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์นี้ ในการประเมินสภาพจิต พยาบาลควรให้ผู้ป่วย กระทำการตามข้อใด คำตอบคือข้อ D เป็นวิธีการประเมินการตัดสินใจของผู้ป่วย ที่ดีที่สุด คือการวิเคราะห์สถานการณ์ด้านจริยธรรม เช่นคุณจะทำอย่างไร ถ้าคุณพบจดหมายจากหน้าซองติดสแตมป์และตกอยู่ข้างถนน ผู้ป่วยจิตเวชพูดคนเดียว เอียงหน้าไปด้านข้าง เหมือนกำลังฟังใครพูด การตรวจสภาพจิตจะพบความผิดปกติในข้อใด คำตอบคือข้อ A การพูดคนเดียวเอียงหน้าไปด้านข้างเหมือนกำลังฟังใครพูด แสดงว่าผู้ป่วยกำลังมีประสาทหลอนทางการได้ยิน auditory hallucination ผู้ป่วยที่มีอาการ auditory illusion จะพบลักษณะอย่างไร คำตอบคือข้อ C ผู้ป่วยมีความผิดปกติของการรับรู้ perception ที่อยู่ในประเด็นแปลสิ่งเร้าผิด illusion ด้านการได้ยิน ข้อใดเป็นการตรวจสภาพจิต เพื่อประเมินความคิดเชิงนามธรรม คำตอบคือข้อ B ความคิดเชิงนามธรรม ประเมินได้จากถามความเหมือน ความแตกต่าง และสุภาษิตคำพังเพย เช่นหมากับแมวเหมือนกันอย่างไร ความคิดแล่นเร็วมักเกิดขึ้นในผู้ป่วยตามข้อใด คำตอบคือข้อ A ความคิดเล่นเร็วหรือ Flight of Idea มักพบในผู้ป่วย Bipolar Disorder ในระยะ Manic Episode ผู้ป่วยจะพูดเร็วมาก พูดหลายเรื่อง เปลี่ยนเรื่องบ่อย แต่จับประเด็นใจความได้ ในการตรวจสภาพจิตผู้ป่วยมีอาการหวาดระแวง และบอกว่าทหารกำลังจะมาฆ่าตนเอง นักศึกษาจะแปลผลการตรวจว่าอย่างไร คำตอบคือข้อ A ผู้ป่วยมีภาวะหลงผิดคิดว่าผู้อื่นปองร้าย ส่วนข้อ B หลงผิดคิดว่าคนอื่นพูดเรื่องราวเกี่ยวกับตนเอง ข้อ C โจทย์ไม่ได้พูดถึงการมองเห็น ข้อ D โจทย์ไม่ได้พูดถึงการประเมิน insight วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องการตรวจสภาพจิต MSE กันไปแล้ว มีหลายจุดที่ต้องสังเกตให้ดี เช่น การพูด การรับรู้ อารมณ์ กระบวนการคิด การตระหนักรู้ในภาวะของตนเองหรือ Insight หวังว่าทุกคนจะได้นำความรู้นี้ไปใช้จริง สังเกตให้ดี ถามให้เป็น และวิเคราะห์อย่างรอบคอบ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปค่ะ